และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือขนมหวักสูตรโบราณที่ยังคงวิธีทำแบบดั้งเดิม ซึ่งขายมาตั้งแต่รุ่นทวดหรือเกือบ 100 ปีแล้ว และยังคงเป็นที่นิยมของลูกค้า ปัจจุบันหารับประทานได้ยาก แม้ขนมหวักจะหาทานได้ในภาคใต้ แต่ที่จังหวัดตรังจะแปลกกว่าที่อื่นๆ เพราะขนมหวักต้องรับประทานคู่กับน้ำจิ้มกำเจือง ซึ่งเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของชาวตรังที่ใช้ทานคู่กับติ่มซำ ซึ่งขนมหวักโบราณร้านนี้เป็นของสองสามีภรรยา ได้ช่วยกันทอดขนมหวัก ซึ่งเป็นขนมโบราณของจังหวัดตรังและภาคใต้ โดยตัวขนมจะมีส่วนผสมที่สำคัญได้แก่แป้งถั่วเหลือง แป้งข้าวเจ้า อกไก่สับ ถั่วงอก ต้นหอม กุ้ยช่าย เป็นขนมทอดสูตรจีนโพ้นทะเล ชาวตรังนิยมทานคู่กับกาแฟ หรือรับประทานเป็นของว่าง ซึ่งนอกจากความอร่อยแล้วยังรู้สึกอิ่มท้อง เพราะใช้แป้งถั่วเหลืองเป็นส่วนผสม โดยที่ร้านขนมหวักแห่งนี้จะใช้วิธีการทอดขายกันสดใหม่ โชว์วิธีทอดแบบเอกลักษณ์ของขนมหวักคือนำแป้งมาใส่ในจวัก ตามด้วยถั่วงอก ต้นหอม กุ้ยช่าย และอกไก่สับ ปรุงรสแล้วตักแป้งกลบใส่ขนมแล้วนำไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดจนขนมหลุดออกจากตัวจวัก เป็นอันว่าแป้งและไส้สุกพร้อมรับประทาน โดยนายจักรพลเจ้าของร้านบอกว่า ตนเองเริ่มทอดขนมหวักขายตั้งแต่ตี 5แต่ละวันจะเตรียมแป้งสำหรับทำตัวขนมจำนวน 3 กิโลกรัม ตั้งแต่ตั้งร้านลูกค้าจะแวะเวียนมาซื้อไม่ขาดสาย คนจะเยอะสุดช่วง 6:30 น.ไปจนถึง 7:30 น.และจะขายหมดไม่เกิน 9 นาฬิกา โดยจะขายเป็นชุดชุดละ 3 ลูกราคา 25 บาท ซึ่งครอบครัวของตนทำขนมหวักขายมาตั้งแต่รุ่นคุณทวดรุ่นแม่ของตน ขายในตลาดสดเทศบาลนครตรัง รวมๆแล้วก็สืบทอดกันมาเกือบ 100 ปี รู้จักกันในชื่อขนมหวักเจ๊ลัคนา แต่ตอนนี้แม่เลิกขายไปแล้ว ตนและภรรยาก็มารับช่วงขายต่อเป็นรุ่นที่ 4 เหตุผลที่มีลูกค้าเหนียวแน่นมาถึงทุกวันนี้ เพราะใช้วิธีการทำแบบโบราณทั้งหมด เช่น แป้งถั่วเหลืองและแป้งข้าวเจ้าก็ยังใช้วิธีแช่เมล็ดข้าว เมล็ดถั่วเหลือง แล้วนำมาโม่แป้งเป็นแบบโบราณ โม่แป้งสดแบบวันต่อวัน ซึ่งทำให้ได้แป้งสำหรับทำขนมที่อร่อยกว่าแป้งสำเร็จรูป แม้ขนมหวักจะหาทานได้ในจังหวัดภาคใต้ แต่ที่จังหวัดตรังจะแปลกกว่าที่อื่นๆ เพราะขนมหวักต้องรับประทานคู่กับน้ำจิ้มกำเจือง ซึ่งเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของชาวตรังที่ใช้ทานคู่กับติ่มซำ สำหรับร้านจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา โดยร้านขนมหวักจะตั้งอยู่ที่บริเวณสามแยกไฟแดง ตรงข้ามโรงเรียนปัญญาวิทย์ถนนเพลินพิทักษ์เขตเทศบาลนครตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง หรือหากใครสนใจสามารถโทรสั่งล่วงหน้าได้ที่ 083-389-9169
เป็นรุ่นที่ 4 แล้วครับ ตั้งแต่ทวดแล้วก็มาย่ามาแม่แล้วก็มาผมนะครับ
ในจังหวัดตรังตอนนี้ค่ะที่มีขายอยู่อะค่ะมีที่ไหนบ้างคะทราบไหม
ก็ที่เห็นในตัวอำเภอเมืองก็มีผมเจ้าเดียวอะครับ นะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับเป็นอะไรบ้างอะคะ ที่ทำให้ลูกค้าติดใจค่ะ
ก็ ของผมจะใส่ไส้เยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแป้งถั่วเหลืองแบบบดเองกับมือเลยครับใช้ ครกโม่บดอะครับ เป็นสูตรโบราณนะครับ
แต่ละวันเนี่ยค่ะเราขายได้เยอะแค่ไหนอะคะ
ก็ประมาณสักเท่าไหร่300 ลูกได้ครับ
วัน
300 ลูกได้
ค่ะ ประมาณ300 ลูก ค่ะราคาขายนี่เราขายยังไงคะที่เราขาย
ก็ขายเป็นชุดครับ3 ลูก 25ครับชุดหนึ่ง
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดหยุดวันอาทิตย์1 วันครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ยค่ะต้องโทรสั่งไหมคะหรือว่ามาซื้อหน้าร้านได้เลย
ก็บางคนก็โทรสั่งครับถ้าเกิดเขารีบๆอะไรอย่างนี้เขาก็จะโทรมาสั่งก่อนครับ บางคนก็เดินเข้ามาซื้อ walk in มาเลยครับ
ค่ะจะขายกี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
เริ่มทอด 5:30ครับก็ไปหมดราวๆ 9 โมงนะครับ
Trangstory รายงาน